โลกของเรานะครับมีหลายประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ที่ยังคงอยู่และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในประเทศนั้นๆในวิดีโอนี้จะขอนำเสนอ สิบ อันดับพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลกขอเชิญชมวิดีโอพร้อมกับรายละเอียดได้เลยนะครับเชิญครับ สิบ อันดับพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลก อันดับที่สิบ สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย ประเทศสหราชอาณาจักร ราชวงศ์ฮันโนเวอร์ ครองราชย์ ยี่สิบ มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสอง มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ครองราชย์ยาวนานถึง หกสิบสาม ปี สองร้อยสิบหก วัน อันดับที่เก้า พระเจ้าเฟอร์ดินานด์ที่สาม ประเทศซิซิลี หรืออิตาลีในปัจจุบัน ราชวงศ์บูบงซิซิลี ครองราชย์ หก ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ถึง สี่ มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ครองราชย์ยาวนานถึง หกสิบห้า ปี เก้าสิบ วัน อันดับที่แปด จักรพรรดิบาซิลที่สอง ประเทศจักรวรรดิไบเซนไทน์ ราชวงศ์มาซิโดเนียน ครองราชย์ ยี่สิบสอง เมษายน คริสตศักราช เก้าร้อยหกสิบ ถึง สิบห้า ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันยี่สิบห้า ครองราชย์ยาวนานถึง หกสิบห้า ปี สองร้อยสามสิบเจ็ด วัน อันดับที่เจ็ด จักรพรรดิคอนสแตนตินที่แปด ประเทศจักรวรรดิไบเซนไทน์ ราชวงศ์มาซิโดเนียน ครองราชย์ สามสิบ มีนาคม คริสตศักราช เก้าร้อยหกสิบสอง ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันยี่สิบแปด ครองราชย์ยาวนานถึง หกสิบหก ปี สองร้อยยี่สิบหก วัน โดยจักรพรรดิบาซิลที่สอง กับจักรพรรดิคอนสแตนตินที่แปด ทรงปกครองจักรวรรดิไบเซนไทน์ในฐานะจักรพรรดิคู่ อันดับที่หก จักรพรรดิฟานโจเซฟที่หนึ่ง ประเทศจักรวรรดิออสเตรีย ฮังการี ราชวงศ์ฮับรู ลอเรน ครองราชย์ สอง ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ครองราชย์ยาวนานถึง หกสิบเจ็ด ปี สามร้อยห้าสิบห้า วัน อันดับที่ห้า เคอินิกจานาพาคาล ประเทศอาณาจักรมายา หรือเม็กซิโกในปัจจุบัน ครองราชย์ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม คริสตศักราช หกร้อยสิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม คริสตศักราช หกร้อยแปดสิบสาม ครองราชย์ยาวนานถึง หกสิบแปด ปี สามสิบสาม วัน อันดับที่สี่ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ประเทศสหราชอาณาจักร ราชวงศ์วินเซอร์ ครองราชย์ หก กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันก็ยังคงดำรงตำแหน่งนี้อยู่ อันดับที่สาม เจ้าชายโยฮันที่สอง ประเทศราชรัฐลิกเตนสไตน์ ราชวงศ์ลิกเตนสไตน์ ครองราชย์ สิบสอง พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ถึง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ครองราชย์ยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปี เก้าสิบเอ็ด วัน อันดับที่สอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ประเทศไทย ราชวงศ์จักรี ครองราชย์ เก้า มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึง สิบสาม ตุลาคม คริสตศักราช สองพันสิบหก ครองราชย์ยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปี หนึ่งร้อยยี่สิบหก วัน และอันดับที่หนึ่ง พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ ประเทศฝรั่งเศส ราชวงศ์บูบง ครองราชย์ สิบสี่ พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่ง กันยายน คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ครองราชย์ยาวนานถึง เจ็ดสิบสอง ปี หนึ่งร้อยสิบ วัน